ก็ หลังจากที่เราทำการรื้อถอดชุดสีออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเช้ารับงานเข้ามานะครับรถไม่มีกำลังอัดเลยนะครับเพื่อนๆรถไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ ทีนี้รถไม่มีกำลังอัดสงสัยน้ำมันเครื่องจะแห้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยน้ำมันเครื่องดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนัดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ใต้พักเท้าเบอร์12เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอยู่ใต้คันเกียร์นั่นเองนะครับ กล้อง พันคอซะแล้วนะครับ ถอดออกไหมเนาะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใต้คันเกียร์ตรงนี้เป็นคันเกียร์นะครับเนี่ยนะครับ เป็นคันเกียร์ นะครับ เรามาดูที่ว่าจะมีน้ำมันเครื่องไหม นะครับ เบิ่งทรงแล้วเป็นตาบมี่ได้พี่น้องนะครับ ไม่น่าจะมี นะครับ นี่บ่ มีอยู่ได้หรอพี่น้องนะครับ แต่ทำไมอยู่ที่เหล็กวัดไม่ติดเลยอะครับ อยู่ที่เหล็กวัดก้านวัดน้ำมันเครื่องไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเกจเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของ น้ำมันเครื่องก็มีเกิน500 ซีซีอยู่โดยประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่ามีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับเนี่ย แล้วแต่ทำไมวัดที่เกจวัดแรงดัน วัดที่ ฝาปิดน้ำมันเครื่องไม่เจอน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ผิดปกติอยู่นะครับ รถไปทำอะไรมาเปล่ารถยกสูงโหลดเตี้ยเปล่า นะครับ อ้าวนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการถอดฝาวาล์ว ฝาครอบวาล์วออกมาเพื่อทำการ ตรวจเช็ควาล์วก่อนนะครับเพื่อนๆวาล์วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวาล์วคดไหมวาล์วหาวาล์วชิด วาล์วกดวาล์วยันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับ ขออนุญาตวางกล้องวางยังไงล่ะถึงจะมองเห็นนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมได้ทำการคลายหัวน็อตไว้แล้วนะครับ เปิดฝาวาล์วออกมาแล้วแต่ปัญหาของรถรุ่นใหม่ๆออกมา ไม่รู้จะลดต้นทุนอะไรนักหนานะครับไม่มีรูให้เราเอาปากแกไปจับแล้วก็หมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ มีเพียงรูที่ให้เราทำการตรวจเช็ค mark นะครับ มันก็เป็นเรื่องยากในการที่เราจะ ทำการซ่อมนะครับทำการตั้ง mark ตั้งวาล์วนี่ก็ทำยากนะครับดังนั้นเราจะไปกดคันสตาร์ทเอานะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับเราก็ย้ายมาอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับทีนี้เราจะมาดูจังหวะวาล์วนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการตรวจเช็ควาล์วเรามาดูตำแหน่งวาล์วก่อนนะครับอันนี้วาล์ว ID นะครับตัวบนวาล์ว ID นะครับถ้าวาล์ว ID ถ้าผมกดคันสตาร์ทแล้วนะครับวาล์ว ID กดลงนั่นหมายความว่าอยู่ในจังหวะดูดนะครับ ถ้าวาล์ว ID เลื่อนขึ้นมานะครับก็จะเป็นจังหวะอัดนะครับ ดังนั้นเราจะมาสังเกตตรงนี้นะครับ คร่าวๆกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ทำไงอะมองไม่เห็นกล้องก็มองไม่เห็นครับติดไอเนี้ย นะครับ ทำไงดีทำไงดี ที่อยากให้เพื่อนๆเห็นตำแหน่งวาล์วไปพร้อมๆกันนะครับ ซูมไหมกล้อง ไม่ซูมครับใกล้เกินไปครับ ดูดีๆนะครับถ้าวาล์วกดลงนะครับ วาล์วมันกำลังยกขึ้นมานี่หว่าเอาใหม่นะครับเริ่มใหม่เลยนะครับ วาล์วกดนะครับตอนนี้วาล์ว ID กดลงนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี้วาล์ว ID นะครับ วาล์วขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เครื่องอยู่ในตำแหน่ง จังหวะอัดนะครับเพื่อนๆอัดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ อัดขึ้นมาสักนิดนึงอันนี้น่าจะเข้าไปตำแหน่ง TDC แล้วนะครับเลยไปแล้วนิดนึง วาล์วก็ไม่ยันนะครับวาล์วก็ไม่ยันนะครับมีระยะฟรีนะครับมีระยะฟรีเพื่อนๆจะเห็นผมขยับอยู่นะครับทั้งไอดีไอเสียเลย นะครับไอเสียเพื่อนๆก็ดูตรงนี้ก็ได้นี่นะครับไอเสีย นะครับเห็นไหมมันขยับได้อยู่นะครับ ไอดีก็ขยับได้นะครับแสดงว่าวาล์วไม่ยันแล้วทีนี้ เครื่องไม่มีกำลังอัดนะครับก็ต้องไปดูที่ลูกสูบแหวนหลวม หรือเปล่านะครับ ปากแหวนเลื่อนมาตรงกันไหมหรือว่าอาจจะเป็นวาล์วรั่วนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ ต้องทำการถอดสิ่งที่เราจะถอดนะครับแจ็คเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ความร้อน นะครับเซนเซอร์ความร้อนจะตรวจจับจากอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ เซนเซอร์ CO นะครับโหมด CO นะครับโหมดตรวจจับค่ามาตรฐานไอเสียนะครับก็ต้องถอดแจ็คออกนะครับ ถอดท่อไอเสียนะครับเพื่อนๆถอดท่อไอเสียแล้วก็ ดิ้นเร่งมีหกเหลี่ยมประแจ L หกเหลี่ยม2ตัวนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโซ่ราวลิ้นเบอร์12นะครับเพื่อนๆ เบอร์12ตรงนี้ก็เบอร์12นะครับมีตรงนี้นะครับเป็น หกเหลี่ยมนะครับอ้าวเดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้ก็แล้วกัน นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้มีน็อตอีก2ตัวนะครับเป็นประแจหกเหลี่ยม L นะครับเพื่อนๆอันนี้น็อตฝาสูบรวมแล้วมี6ตัวนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทำการถอดนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็ค mark ก่อนนะครับ mark มันอยู่ตรงไหนเอาตรงไหนเป็น mark นะครับเมื่อกี้หมุนเลยไปแล้วนะครับผมบอกว่า ผมหมุนเลยป้ายไปนะครับ เลยไปแล้วทำไงดี ขอเช็ดทำความสะอาดก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง <laughs> นะครับ ขอเช็ดแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ ทำไงดีเช็ดไม่ได้ด้วย อยู่ในมุมอับมุมมืดครับ เดี๋ยวผมจะหมุนย้อนกลับคืนสักนิดหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น mark นะครับ mark อยู่ตรงไหนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดู mark นะครับ เห็น mark ไหม นะครับ ตรงรูนี้นะครับ เห็นไหมขีดสองขีดที่อยู่เฟืองราวลิ้นนะครับ เนี่ยขีดสองขีดที่อยู่เฟืองราวลิ้นตรงกับ ขีดใหญ่ mark ใหญ่อยู่ที่แผ่นเพจข้างในนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ mark ตรงในจังหวะ TDC นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะทำการถอดทุกครั้งเราต้องรู้ mark ก่อน นะครับ ไม่ว่ารถอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณไม่เคยถอดเลย คุณต้องหา mark ให้เจอก่อน นะครับ mark อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วค่อยทำการถอด นะครับ ถ้าเจอ mark แล้วที่ถอดจะถอดสิถอดจังใดกะแล้วแต่พี่น้องตามบายตามดวกเลยครับ จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดแล้วนะครับเพื่อนๆ ถอดไม่ยากครับ12นะครับ ถอดเบอร์12ถอด เกี่ยวกับนี่แหละนะครับ ในส่วนของลิ้นเร่งนะครับท่อไอเสีย แล้วก็น็อตฝาสูบก็ชักออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดไส้กรองอากาศออกไปแล้วไส้กรองอากาศมีน็อต2ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการ ถอดลิ้นเร่งนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นเร่งนะครับ ถอดลิ้นเร่งแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เอาเชือกมัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา หรือว่าใครสะดวกก็อยากจะถอดออกก็ถอดไม่ยากครับ ถอดแค่แจ็ค หัวฉีดกับสายคันเร่งนะครับ เพื่อนๆก็ถอดยกออกไปเลย นะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้ นะครับมีน็อต12 4ตัว12ยึด เฟืองราวลิ้นแล้วก็มีประแจ L อีก2ตัวตรงนี้นะครับ mark เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับ mark อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหม mark อยู่ในรูกลมๆนี่แหละนะครับ เนี่ยนะครับนี่ก็คือ mark นะครับตำแหน่ง TDC นะครับเพื่อนๆ รู้ mark แล้วจัดการได้เลยครับ ถอดได้โลดนะครับ ถอดโลดนะครับ มุมมืดด้วยมุมนี้มองไม่ค่อยเห็นครับ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ เราจะทำการถอดแล้ว ครับเอาอ่างน้ำมันเครื่องออกไปก่อน น้ำมันเครื่องเหนียว เหนียวเป็นเหนียวเลยเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องเหนียวจัดเลย เวลาถอดเราก็สังเกตด้วยว่าโซ่ ตึงหรือโซ่หย่อนนะครับเพื่อนๆถ้าโซ่หย่อนก็แสดงว่า อาจจะตัวดันโซ่เสียหรือว่า โซ่ยืดนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ เวลาถอดก็ต้องถอดกากบาทนะครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าถอดตัวใดตัวหนึ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ถอดเป็นกากบาทนั่นแหละนะครับ ประแจเราทำไมมันเป็นหลวมๆ ก็ถอดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ นะครับ น่าจะทำเป็นหัวน็อตเบอร์8นะข้างในเนี่ยนะครับเวลาหัวน็อตรูดนี่เอาออกยากเลยนะเนี่ย นะครับ นี่ประแจ L นะครับออกมาแล้ว ประแจ L เบอร์5ครับเพื่อนๆอยู่ข้างในนะครับ2ตัวครับ2ตัวยาวมีแหวนด้วยนะครับถอดออกมามีแหวนด้วยเนี่ยนะครับ นี่มีแหวนทั้ง2ตัวนะครับ ทีนี้ก็เป็นเบอร์12ทั้ง4ตัวนะครับ รวมหมดแล้วนะครับ คลายออกได้โลด นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเอาออกมาแล้วเพื่อนๆจะไม่เจอแหวนครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาใช้เพจตัวนี้เป็นแหวนนะครับ นี้เพจตัวนี้เป็นแหวนนะครับ mark อยู่ตรงนี้นะครับ mark นะครับนี่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดด้านนะครับ นี่นะครับ ถอดหมดแล้วชักออกมาสิครับ สีอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวมาดูข้างนอกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆมีบูท2ตัวนะครับ บูทนี่ที่เสาเสื้อนะครับบนล่างนะครับ บูทตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ วางไว้ก่อน ตามด้วย ตัวประคองโซ่ด้านล่างหรือว่าสะพานโซ่ตัวล่างนะครับ บางที่อาจจะเรียกไม้ไอติมนะครับ นี่ก็เป็นประเก็นสังเกตนะครับสังเกตประเก็นตรงนี้เอาขึ้นบนนะครับเนี่ย ขึ้นบนนะครับ ทีนี้ก็เป็นเสื้อสูบแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆงัดสักนิดหนึ่ง โอ้โอ้ โอ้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  ลูกสูบติดครับ สูบติดนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องก็มีแต่ทำไมลูกสูบติดได้ นะครับน่าสงสัยแล้วนะครับ เนี่ยลูกสูบติดเลยมีรอยเบรกเลยครับเพื่อนๆ กล้องไฟกับว่าย่อมซูมได้เดี๋ยวนี้ เห็นไหมลูกสูบติดครับมีรอยเบรกนะครับเพื่อนๆมีรอยเบรกมีรอยเบรกนะครับ ดังนั้นลูกสูบแหวนก็คงไม่ต้องสืบ นะครับ ต้องได้คว้านใหม่อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆจะสงสัยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือฝาสูบสปาร์ค 115i นะครับเพื่อนๆ การถอดฝาสูบรถพวกนี้นะครับไม่ได้กระทุ้งออก เหมือนตระกูลมีโอนูโวแล้วนะครับสลักตัวนี้ไม่แน่นนะครับนี่ดึงออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะครับสลักตัวนี้นะครับ นี่นะครับดึงออกมาได้เลยนะครับ ประแจ L สวมเข้าไปแล้วก็งัดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับเนี่ย นะครับก็ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาทีนี้นะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าบูชน่ะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะมีบูชอยู่นะครับ เอาให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ กระเดื่องวาล์วเห็นไหมเขาจะมีบูชรองอยู่นะครับนี่มีบูชรอง เห็นไหมนะครับ ไอดีไอเสียเขาจะรองอยู่คนละด้านกันนะครับ ID นะครับ ID จะมีบูชรองอยู่ฝั่งโซ่นะครับ ไอเสียนะครับจะมีบูชรองอยู่ฝั่งหัวเทียนนะครับเพื่อนๆอันนี้ เราก็ต้องดูด้วยนะครับหลังจากที่เราถอดออกมานะครับ รถทุกรุ่นนะครับผมอยากให้ตรวจเช็คก่อนนะครับรถบางรุ่นนะครับกระเดื่อง ID กับกระเดื่องไอเสีย นะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันบางรุ่นไม่เหมือนเลยนะครับกระเดื่อง ID กับกระเดื่องไอเสียนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ นะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าเหมือนกันหรือไม่เหมือนถ้าเหมือน เราก็สลับด้านได้ไม่เป็นไรนะครับเวลาประกอบแต่ถ้า กระเดื่องวาล์วไม่เหมือนกันงานจะเข้านะครับเพื่อนๆงานจะเข้านะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นมีกลไก ลดกำลังอัดไงนะครับก็จะมีติ่งมาเพื่อ รองรับกลไกลดกำลังอัดนะครับแต่ตัวนี้ผมว่าเท่ากันนะครับในตระกูลสปาร์คองศาผมว่าเท่ากันหมดนะครับอ่ะนะครับ ใส่ไม่ถูก มันก็จะไม่เข้านะครับในรถบางรุ่นแล้วก็องศามันจะเพี้ยนไปเราจะสังเกตได้นะครับ อ่ะไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับแคมไม่สึกนะครับ แคมไม่สึกลูกปืนไม่สึกนะครับ หมุนลื่นนะครับ ข้างในก็ไม่สึกครับลูกปืนตลับในนะครับ ไม่สึกหรอเหมือนกันเหลือแค่วาล์วนะครับ จริงๆแล้วการถอดวาล์วอันนี้ผมจะเปลี่ยนวาล์วอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสนะครับเพื่อนๆ ผมจะเปลี่ยนวาล์วอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสนะครับแต่จริงๆต้องใช้แคมกดแล้วก็ หาเหล็กดูดมาดูด ประกับล็อกวาล์วหรือว่าเล็บม้าออกนะครับแต่คลิปนี้ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนวาล์วนะครับ ผมถอดแบบบ้านๆโลดพี่น้องนะครับเคาะป๊อกโลดเด้ นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่า นะครับนี่นะครับผมจะเคาะแบบนี้เลย นะครับ หลุดแล้วนะครับเคาะทีเดียวนะครับ ระวัง ประกับล็อกวาล์วกระเด็นหายก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนผมเคาะเลยนะครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วก้านวาล์วจะคดไม่คดผมไม่สนละนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนอยู่แล้วไง นะครับผมถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลาถอดออกมาก็ต้องดูด้วยด้านไหนถี่ด้านไหนห่างเห็นไหม ถี่อยู่ล่างห่างอยู่บน นะครับเวลาถอดออกมาก็ต้องดูด้วยถี่อยู่ล่างห่างอยู่บนนะครับสปาร์ค 115i นะครับ ทีนี้เราก็ถอดออกมาดูเลย โอเคครับโยกไม่หลวมครับ ไอดีไม่หลวมครับบ่าวาล์วสวยครับ ไอเสียนะครับก็ปกตินะครับ ไม่หลวมครับแต่ว่าบ่าวาล์วสึกหรอเยอะนะครับ มีขี้เขม่าเต็มเลยนะครับ บ่าวาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆ ชิ้นก้านวาล์วก็แข็งนะครับแข็งตัวนะครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆครับสปาร์ค 115i คันนี้นะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องมีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าลูกสูบเบรกลูกสูบติดได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันกับตัวต้นเหตุนะครับเพื่อนๆสาเหตุนะครับมาจากกรองน้ำมันเครื่องนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนถ่ายเลยตั้งแต่ซื้อรถมานะครับเบิ่งทรงแล้วนะครับเพื่อนๆทำให้นะครับกรองน้ำมันเครื่องอุดตันทีนี้บายพาสวาล์วมีก็จริงครับแต่ว่าบายพาสวาล์วเปิดให้ตะกอนไปอุดตันท่อทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆจึงเป็นสาเหตุทำให้น้ำมันเครื่องไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงลูกสูบแหวนและชุดฝาสูบนะครับเพื่อนๆแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้
ครับเพื่อนๆครับก็ นะครับนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับในการถอด แล้วก็วิธีการถอดฝาสูบของสปาร์ค 115i นะครับเพื่อนๆนะครับ ถอดไม่ยากนะครับไม่ได้กระทุ้งออกเหมือนตระกูลมีโอนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนสปาร์คคาบูนะครับตอนนี้ก็ดึงออกได้เลยนะครับเพื่อนๆกระเดื่องนะครับผมว่าสลับกันได้นะครับรุ่นนี้นะครับ ADI เสียนะครับแล้วก็หลอดขาวาล์วไม่หลวม นะครับบ่าวาล์ว ID ยังใช้ได้นะครับแต่บ่าวาล์วไอเสีย สึกเยอะนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับฝากช่องหัดทำเกษตรยามว่าง นะครับส่วนซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกเพื่อนๆก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับกับการอัปเดต นะครับในงานซ่อมรถนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ